การตรวจโควิดที่บ้านด้วยวิธีง่ายๆกับ Rapid Antigen Test ครับ การตรวจโควิดด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ มันจะมีวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำกันได้เอง ก็คือวิธีตรวจโดยใช้ชุดคิด Rapid Antigen Test อย่างแรกเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ายี่ห้อไหนผ่านอย.ซึ่งเดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ตรวจสอบว่าเราจะซื้อยี่ห้อเนี่ยแหละ แต่เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง มีดังนี้ครับ อย่างแรกจะเป็น ชุดคิดที่ใช้ในการแปลผล อันที่ 2 เป็นไม้ swab และอย่างที่ 3 จะเป็นหลอดที่เราใช้จุ่ม swab ขึ้นไป ซึ่งอันนี้ผมเอาน้ำยาไปใส่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะฉีกไอตัวไม้ swab ออกมาก่อน พยายามอย่าเอามือไปโดนบริเวณก้านสำลีที่อยู่บริเวณปลาย เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาก้าน swab เนี่ยแหย่เข้าไปในจมูกครับ โดยที่เราต้องเงยหน้าสุดและแหย่เข้าไปตรงๆให้ลึกๆนะครับ พอถึงสุดแล้วเนี่ยคุณก็หมุนประมาณ 5 รอบ เสร็จแล้วก็เอาออกมา จุ่มในชุดที่เตรียมใส่น้ำยาไว้แล้วก็หมุนประมาณ 5 รอบ พอหมุน 5 รอบปุ๊บ คุณเอาไม้ swab เนี่ยขึ้นนิดนึงแล้วก็บีบน้ำยาออกมา เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ swab เนี่ยไปทิ้งในถุงขยะติดเชื้อสีแดง เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำยาที่มีสารคัดหลั่งของเราเนี่ยเอาไปหยดในชุดคิดประมาณ 3-5 หยด แล้วเราก็รอแปลผลประมาณ 15-20 นาทีครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการแปลผลจะแปลได้อยู่ 3 แบบ อย่างแรกขึ้นขีดเดียว คือขึ้นที่ตัว C หมายถึงว่าเป็น controller คืออันเนี้ยไม่พบเชื้อโควิด 2 ขึ้น 2 แถบทั้งตัว C และตัว T อันนี้แปลว่าพบเชื้อโควิด และ 3 ขึ้นแต่ตัว T อย่างเดียว อันนี้คือแปลผลไม่ได้ อาจจะต้องทำใหม่ ซึ่งมันมีหลายเหตุผลมาก แต่ก็คือใช้ในการแปลผลอันเนี้ยไม่ได้ ข้อควรปฏิบัติในคนที่เจอผลเป็นลบ คือการผลเป็นลบเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราไม่เป็นโควิด แต่อีกชุดเนี้ยอาจจะยังตรวจไม่เจอ ดังนั้นให้เราตรวจใหม่ที่ 3-5 วันอีกทีหนึ่ง แต่ในระหว่างนี้ถ้าเรามีประวัติว่าไปสัมผัสใกล้ผู้ป่วยโควิด เราก็ควรจะกักตัวเช่นเดียวกันครับ สำหรับคนที่มีผลเป็นบวกคือขึ้น 2 ขีดเนี่ยให้โทรไปที่เบอร์ 1330 โทรไปขอคำแนะนำ ซึ่งเขาจะถามประวัติกับเราเล็กน้อย ถามประวัติเรื่องของอาการ เรื่องของประวัติการสัมผัสผู้ป่วยโควิดของเรา และเขาจะมีแนวทางต่อให้เราว่าเราจะทำยังไง ซึ่งก็อาจจะต้องไป confirm ผลโดยวิธี RT-PCR อีกที ซึ่งค่อนข้างแม่นยำกว่าสำหรับคนที่ขึ้นเป็นตัว T ตัวเดียว ซึ่งหมายความว่าแปลผลไม่ได้ อันนี้คือลองตรวจใหม่ได้เลยครับ ใช้อีกชุดหนึ่งในการแปลผล โอเค ตอนนี้เราก็ครบ 15 นาทีกันแล้วนะครับ ผลออกมาก็คือ เป็น negative นะครับ ขึ้นขีดเดียวที่ตัว C นะครับ เย้ <laughs> โอเค ก็คือผมไม่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อแล้วคนรอบข้างก็ไม่มีใครเป็นนะ ผมก็ปฏิบัติตัวปกตินะครับผม เป็นยังไงกันบ้างกับวิธีง่ายๆ ที่เราเอามานำเสนอในวันนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ